โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งกับเกม ARKSurvival เอาชีวิตรอดในโลกไดโนเสาร์นะครับผมเอ่อแล้วก็อยู่กับน้องจูอี้นะครับแล้วก็น้องๆโอโลทั้งหลายแหละนะครับ จาก part ที่แล้วเราได้ทำการ สังหารสังหารน้องนี้ไปนะแล้วเราก็น้องนกบินอ่ะตัวสีแดงๆนะเออแล้วก็เราก็จับมาตัวใหม่นะจับมาปั้นใหม่เลยเดี๋ยวพาไปดู ทักษะนะคนที่ดูได้อาจจะดูแล้วนะว่ามันหนักหนาขนาดไหน เสียไปกี่ตัวแล้วนะกว่าจะได้ตัวนี้มานะถ้าคนดูไลฟ์ ก็น่าจะรู้เรื่องนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ นี่เลยนะสุขภาพของมันก็ห้าร้อยแล้วก็ความแข็งแกร่งหรือ stamina ของมันสองร้อยนะท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วก็เอ่อน้ำหนักนะผม up ไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับโอเคประมาณนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมว่าผมจะมาจับบีเบอร์นะเออจับบีเบอร์มาทำว่าจะมาอ้อมรั้วนะไม่รู้ว่าจะอ้อมรั้วประมาณไหนอะเดน่าจะทำไม่ใหญ่หรือเปล่าอาจจะทำไม่ใหญ่นะนี่เลยอ้อมอ้อมน้ำมาด้วยนะท่านผู้ชม ว่าผมจะทำเอ่อ ทำเป็นแบบว่าแบบ สถานีน้ำอ่ะเออจะจับสัตว์น้ำมาด้วยแล้วก็วางแบบพวกสัตว์น้ำไว้ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามันขี่จะขี่ข้ามมาได้หรือเปล่าวะตรงเนี้ยต้องได้ดิวะ น่าจะได้อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยข้ามมาแถวเนี้ยรู้สึกว่ามันจะแบบอย่างเช่นตัวปลาสลามแบบเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะข้ามมาได้หรือเปล่านะตรงนั้นน่ะ เหมือนมันจะติดนะ ไม่มั่นใจอ่ะผมว่าน่าจะต้องทำในไลฟ์แล้วแหละ นะ เอออย่าไปจับ raptor นะโอเควันนี้เรามาจับ raptor กับบีเบอร์ไหมคิดว่าไงอ่ะน่าจะได้อยู่หรอมั้งโอเคเดี๋ยวเรามา craft อันนี้ก่อน ลูกธนูอาบยาสลบเราเอายาสลบเก็บไว้ตรงเนี้ยโอเคแล้วก็เฮ้ย craft ผมมาทำไม โอ้โห แล้วผม craft มาทำไมเนี่ยโคกเนี่ยแล้วก็ยาสลบในโค้กผมยังเหลืออยู่นะ เดี๋ยวเราจะ เอามา craft กันไม่ใช่เหลือดิเยอะเลยอะแหละ <laughs> เยอะเลยเนี่ยอันนี้ craft ไป นิดนึง น่าจะมีของที่ เอ่อไทโซโนท็อปป่ะอยู่ที่โอโลอ่ะโอโลทูอ่ะ โอโลทูนี่ไงพวกของพวกเนี้ยแล้วก็ไม้ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวรอให้มัน craft เสร็จก่อนได้เดี๋ยวตามภาพไปตอนที่มัน craft เสร็จแล้วนะครับจัดไปโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ craft ธนูเสร็จเรียบร้อยนะเรียบร้อยหมดเลยเนื้อปลาไม่รู้ว่าวีเบอร์มันกินอะไรนะน่าจะกินพวกเบอร์รี่หรือเปล่าไม่มั่นใจเดี๋ยวเอาเนื้อปลาไปไว้ก่อนนะเอาเนื้อปลาไปด้วยนะเอิมเดี๋ยวดูสิผมจะไม่เอาตัวไหนไปเลยนะบีเบอร์ผมเห็นบีเบอร์อยู่ตรงนู้นนะไปดูก่อนว่าเรามีลูกธนูเท่าไหร่ ร้อยหกสิบกว่า ลูกธนูอาบยาพิษนะ อาบยาสลบอะ แล้วก็โบล่านะ เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาโอเค เชียร์ละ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  ชิบหายชิบหาย มาดิจระเข้มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ เก่งเหรอเก่งเหรอมาดิโอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ยจระเข้ ถามจริง ว่าจะจับมึงแล้วนะ แต่มึงมากัดไดโนเสาร์กูอะ คงไม่เก็บมันไว้หรอกจริงๆเนื้อน่องด้วยท่านผู้ชม สวยเลยอย่างเงี้ย สวยเลยท่านผู้ชม ดีนะอัพอัพอันนี้เยอะ อัพเลือดเยอะ <laughs> เอาไปอีกโอ้โห เกือบเลยอัพ damage ไปด้วยโอ้โหเกือบเลยท่านผู้ชม เกือบแย่ จะบ้าตายโอ้ เกือบเป็นเปล่า จระเข้ไอเวน <laughs> ไอเวน โห เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนดิชุดก่อนเราโอ้เกือบ ไม่แตกดีนะไม่แตก โอเคเดี๋ยวดูสิขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงโบล่าเราครับได้ไหมโบล่าเราขาดอะไร ขาดฟางว่ะ ไม่ใช่ดิขาดไฟเบอร์ ไฟเบอร์เรามีไหมในกล่อง ไฟเบอร์ในกล่องเราไม่มีว่ะเดี๋ยวเราต้องไปตัดโอ้ในนี้ในนี้มี จะรั่ว ในนี้มีนะผู้ชมโบล่ามันใช้กับไอ้บีเบอร์ได้ไหม น่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าได้แล้วดีเลยนะเดี๋ยวครับมาสามอันก่อน บีเบอร์อยู่ตรงนู้นหวังว่าเราจะไม่เจอพวกไอ้เอ่ออัลฟานะเจอพวกอัลฟานี่แย่เลยนะเนี่ย มาแล้ว ยังไงตัวอัลฟาอยู่ทางนู้นเมื่อแต่ตัวอะไรอัลฟาวะตรงนั้น บีเบอร์อยู่ไหนวะ โอ้ยคาโน่ว่ะคาโน่คาโน่อัลฟา เฮ้ยนี่ไงบีเบอร์บีเบอร์เจอแล้ว โอเคบีเบอร์ น้องเวลเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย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  โอ้โห เจระเม็ดไอเวนบีเบอร์อยู่นี่ บีเบอร์บีเบอร์ไม่ขึ้นมาท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องรอให้มันขึ้นมาก่อนนะไม่อยากให้มันลงน้ำอ่ะเกิดมันสลบแล้วมัน จะแบบ ตายน้ำอ่ะเออ เป็นอะไรของมันวะอ้าว บีเบอร์หายท่านผู้ชมอ๋อได้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงนู้น โอเคน่าจะได้อยู่ เจอลูกดอกอย่าสลบเข้าไปนะ โอเคยิงเข้าไป โอเค เฮ้ยมันมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันจะสลบแล้วท่านผู้ชม ใกล้แล้ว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  ผมว่าจะสลบนะหวังว่ามันจะไม่ตายก่อน เฮ้ยอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ เอ้า เรียบร้อยครับได้อยู่โอเคเราจะเอาเนื้อปลาให้มันนะไม่รู้ว่ามันจะกินเนื้อปลาหรือเปล่าอุ้ย อุ้ยอะไรอะไร เอ้ยปลาจระเม็ดเวน ไอเวนไอเวน ไอเวน อะโถเอ้ย เรียบร้อยตุยไปละบีเบอร์มันกินอะไรวะ เนื้อไหม เนื้อน่องอ่ะ เบอร์รี่เบอร์รี่ ไม่รู้ว่าบีเบอร์มันกินอะไรเบอร์รี่เหรอน่าจะกินเบอร์รี่นะ งั้นเราเก็บเบอร์รี่ไป ให้มันโหพวกนกนี่มันน่าฆ่าจริงๆกับพวกนี้มันกวนอ่ะท่านผู้ชมดูมันบินดิดูมันบินดิมันจะฉกตอนไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาเบอร์รี่ให้น้องก่อน โอเคเบอร์รี่ ให้ไปเลย โอ้โห ขอเปลี่ยนลูกธนูก่อนละกัน มาดิ โอ้โหไม่โดนอีก นี่ไงโอ้โหพังไปแล้วโถ่เอ้ยลูกธนูพัง ไม่ใช่ดิเขาเรียก <laughs> หน้าไม้พังโอ้ยเดี๋ยวต้องไป craft ใหม่ เฮ้ย alpha raptor อยู่นู่นชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทำไงดีวะโบล่าโยนใส่ได้ปะวะ นี่ไง นี่อานมานะท่านผู้ชมแต่มันต้องใช้โอ้โห ซีเมนต์ด้วยใช้ซีเมนต์หนังแล้วก็เหล็กร้อยโอ้โหท่านผู้ชมนี่คืออานบีเบอร์นะ โหได้แล้ว โอโลโอโลโอโลโฟ <laughs> เอาชิบหายแล้ว เผื่อไปอันนี้กดยกเลิก อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อมาตามมาบีเบอร์ เอาบีเบอร์อยู่แล้วอ๋อบีเบอร์กำลังตามมาท่านผู้ชม นี่เราควรต้องทำอันนี้แล้วนะเราควรทำเอ่อ รั้ว <laughs> เราควรทำรั้วนะโอเคแล้วก็ยิงเฉย มาเดี๋ยวเรา craft อันนี้ก่อน craft หน้าไม้ก่อนท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วไอไอตัวนี้มันมา ตัวอะไรล่ะเขาเรียกตัวอะไรอ้าวชิบหายแล้ว เหล็กมันจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเอาเหล็กมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเหล็กจะอยู่ในตัวเราหรือเปล่า เหล็กอยู่ไหนวะเรายัดใส่ไปแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงเหล็กมันเยอะเลย <laughs> โอ้โห เหล็กตั้งสองร้อยนะ เออ ไหนเดี๋ยวขอดูอ่านหน่อยสิ อ่านที่เราเรียนรู้มา อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่านนี้ครับอานบีเบอร์นะ ใช้เป็นฟางด้วยนะ นี่เป็นฟางยัดฟางเข้าไปแล้วก็ซีเมนต์นะซีเมนต์นี่มันต้องทำยังไงเอ่ย มันต้องใช้โคกตำปะ ถ้าจะไม่ผิดใช้โคกตำนี่ไงจะใช้เป็นเอ่อเคียวกับหินนะ เหมือนเรามีเคียวอยู่นะเคี่ยวอ่ะเออเคี่ยวเคี่ยวเขาเรียกเคี่ยวมันคงไม่ครบร้อยอ่ะจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเอาในอันนี้ด้วยในรังของมันด้วยรังบีเบอร์นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีรังมีบีเบอร์เอ้ยมี ซีเมนต์อยู่ในรังปะ อาจจะมีตัวบีเบอร์นะท่านผู้ชม ถ้าเราไปแคะมันอะ บอกเลยว่ามีแน่นอน โอ้โหนี่ไงท่านผู้ชมเยอะเลย โอ้ my god เลย ซีเมนต์อย่างเยอะ ทำไมเพลงขึ้นวะเพลงเจเรเมตเหรอ หรือเพลงบีเบอร์ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห เดี๋ยวนะหน้าไม้นี่หน้าไม้ของฉันแล้วก็เราจะเอานี่ยัดเข้าไปเลย ในรังเพียบเลยท่านผู้ชม <laughs> ในรังบีเบอร์มันอ่ะเออ ซีเมนต์อย่างเยอะโอเคเดี๋ยวเราจะทำอานของมันมาเลยมันใช้ร้อยสี่สิบนะท่านผู้ชม เหลือซีเมนต์แค่เท่าไหร่เนี่ย ชุดหนึ่งสองชุดนะท่านผู้ชม ประมาณนี้โอเคเราได้อานไปแล้วเดี๋ยวผมเก็บของก่อนเหมือนจะมีดอกไม้พวกดอกไม้ด้วย ดอกไม้นี่เอาไปทำอะไรได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็มาลงเมล็ดอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวดูบีเบอร์ ฉันจะขี่นายบีเบอร์ตัวเมียด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะยัดน้ำหนักให้มันนะ อ๋อเหมือนจะคราฟของใส่ตัวบีเบอร์ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่เลยฮ่าฮ่า เราได้แรงงานของเอ่อแรงงานนักนักขุดไม้นะนักตัดไม้นะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวก่อนอื่นนะท่านผู้ชมเอ่อแป๊บนึงนะโอเคเหมือนจะอัพเวลได้แล้วไอตัวนกบินเรา โอ้โห หลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วไอ้นกบินเนี่ยเดี๋ยวขอดูขอบินดูเอ่อ Alpha Raptor ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนแล้ว Alpha Raptor Alpha Raptor ฉันจะจัดการนายดีไง Alpha Raptor ผมว่าผมจะยิงได้นะตรงเนี้ยนี่ไงยิงแม่งเลย อุ้ยสองร้อยเลยท่านผู้ชม เราต้องจัดการมันก่อนในตัวนี้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันมาจัดการไดโนเสาร์เราก่อนมันต้องยิงมันก่อนนะ สองร้อยเลยว่ะ สองร้อยเลยหวังว่ามันจะตายนะ เห็นน้องน้องไอซ์บอกว่ามันเท่าไหร่นะน้องไอซ์บอกว่ามันร้อย เวลพันกว่าเลยโอ้โห อันนี้ก็สุดยอดเลย จะฆ่ามันยังไงเนี่ย ให้ตายสิ โอ้โหมันวิ่งไปจัด พาราซอแล้ว โอ้เวนเออมันวิ่งวิ่งไปทำไมเนี่ยให้ตายสิ ผมมันจะตายอยู่แล้วฮัลโหล เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ โอเคสวย โอ้โดนแค่เก้าสิบเองอะ ลูกธนูน่าจะหมดก่อนแน่ๆเลย โอ้โห โอเคสวยตายเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เอาว่า เหมือนจะตุยแล้วนะท่านผู้ชมน่าจะมีของดีๆนะ <laughs> เอาว่าโอ้โหใช้ไปเยอะมากเลยลูกธนูเราเนี่ย จะบ้าตาย ไหนดูซิ raptor โอเคหยิบขึ้นมา โอ้โห นายนี่ช่าง ดุร้ายซะจริงๆโอเคหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาขยงขย่ำเราโอ้โห raptor มาอีกแล้วเฮ้ยอยากจับมันว่ะจับมันได้ปะขอจับมันหน่อยดิ โอเค โอเคมาดิ เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงมาดิมาดิมาดิ เวลเท่าไหร่เนี่ย เวลสี่สิบ โอเค raptor มอเตอร์ไซค์ซิ่งของเรา โอเคสลบไปเรียบร้อยนะเหมือนมันจะต้องใช้เนื้อน่องนะท่านผู้ชม โอ้โหเนื้อน่องเน่า เนื้อน่องเราไม่ค่อยมี มันกินเนื้อน่องหรือเปล่าเนี่ยมันกินเนื้อหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชมโอเคไม่ใช่ว่ะ สวัสดีโอโลโอโลไฟ <laughs> โอโลห้าโอโลไฟมาแล้ว ยัดเข้าไปเนื้อเนี่ยสวยเลยตัวเมียด้วยนะผู้ชมโอเคดูดูซิว่า มีของอะไรบ้างในตัวเนี้ย เฮ้ยแต่ว่ามัน เอาของเด้งเข้าตัวแล้วเนี่ยใช่ปะนี่ไงปืนม่วงโอ้โหหน้าไม้สีฟ้า โหคุ้มจริงน้อง <laughs> ได้ของคุ้มจริงของคุ้มจริงเอาเรื่องเฮ้ยได้ไอ้นี่ด้วยเป็น skin นะเป็น skin หมวกนะ โอเคเดี๋ยวสับเนื้อ นี่ไงมันจะได้เป็นเนื้อน่องนะ เนื้อน่องมันจะเน่าเร็วนะท่านผู้ชมเน่าเร็วแบบปกติ เออ เน่าเร็วกว่าปกติ โอ้โหดูสิเนื้อน่องมันไม่รวมกันไงมันก็เลยเน่าแบบ เน่าเร็วกว่าปกติอ่ะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวดูก่อนว่า raptor มัน ใช้อันอะไร R A P T นี่ไง R Raptor น่าจะ craft ในตัวได้หรือเปล่าเอ่ยนี่ไง craft ในตัวได้ สวยเลยโอเควันนี้เราได้มาสองตัว ได้เป็นบีเวอร์กับ raptor นะท่านผู้ชมเอาเรื่องหน้าไม้เราคนควรต้องแบบ craft อันอื่นแล้ว <laughs> craft อันที่มันนี่ไง ไม่ใช่ดิ อันนี้คือมันได้เลยหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่บูปินโอ้โหถ้าได้บูปินนี่จะคุ้มมากเลยท่านผู้ชมแย่ว่ะไม่ใช่บูปิน แต่ถ้าพังเราสามารถซ่อมได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวให้มันให้มันเดินตามมา ไป มา raptor โอเค โอโลฟรีโอโลไฟเดเออ อะไรอีกเนี่ยไอ้นกไอ้เวนเอ้ย <laughs> ด่าแม่งเลยมาดูว่าเดี๋ยวมึงเจอลูกแม่นไปเดี๋ยวมึงเจอลูกแม่น โอ้โหไม่แม่นเลยว่ะ โอ้โหไม่โดนว่ะ โอ้โหล็อกหลบล็อกหลบ โอ้โหไม่โดน นี่ไงโดนไปดิ โดนไปห้าสิบ โหไม่โดนโอ้โหดูมันฉกดูมันฉก ดูมันฉกหน้าไม้เรา นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิ เอาสลบเอาผมใช้ลูกดอกได้สลบแล้วเนี่ยเอาไหนดูซิกินเนื้อเหรอ กินเนื้อหรือกินปลา กินปลาอะไร ฮะกินเนื้อหรือกินปลาปลาแต่ละเม็ดด้วย ซิ่งจัดบอกเลย กินปลาใช่ไหมโอเคยัดเข้าไปเอาหวัดดี raptor เอากัดมัน raptor กัดมัน เออสวย ไม่อยากตั้งชื่อไอ้นกอะ มันมึนเฮ้ยดูสิดูมันเอาไปสิอะไรของมันวะน่ะ เฮ้ย มันทำอะไรของมันวะน่ะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะท่านผู้ชมน่าจะจบเพียงเท่านี้ โอเคถ้าใครชอบวิดีโอนี้หรือชอบไดโนเสาร์ทั้งหลายแหล่โอโลทั้งหลายแหล่ของเราก็ กดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอเคครับผมนะ โอเคเจอกันใหม่ บ๊ายบาย